ออยู่จินอยู่จินมีความสุขมากๆนะคะสาธุอยู่จินมีความสุขมากๆอยู่มีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ
เอออย่าบังกันไหนอย่างก็
อ่าของของไม่เต้าพิเศษหน่อยของไม่เต้าพิเศษหน่อย
หรือเต้าได้หมาหรือเต้าได้หมา
เบาอยู่นี่นะเบาอยู่นี่
เขาเปิดที่เปิดเส้น
ขอบคุณค่ะเจนเจริญเจริญนะ
ปะเก็ตก็เปิดที่เปิดเส้นไปนังล่างเผื่อแต่มันไม่ได้หนัง
มาก่อนจ้าตา
ยูยูนี่โอ้ยทำหน้าทำหน้า
น้องนารามา อืมอืม กดยังไงกดกด ไปไหน
มากันมานี่ก่อน
ไหนเปียกนั่นนี่ก่อน
อ๋อกันใต้วิดีโออ่าแต่ได้ ซึ่งอ่ะไก่ใต้รูปสักคนอ่ะตอน พี่น้อยใต้รูปนะ
ไปก็ไปเลย
พี่โตปีเป้วนะ โตปีเป้วนะ
พูดแบบอยู่จินนะ
เด็กๆมายืนฝั่งนี้ก่อน
พูดแบบยูชิน
ถึงบนก็รักนะ
จะไป
จับอยู่บุ
ตามคิววันนี้
อืม
อืม สวัสดีปีใหม่ครับพี่ยิวขอให้ค่ายเพลงนะพี่ยิวมีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากครับ
ได้ดิให้ลูกอะไรอยู่กินเมนตอน
พี่ยิวพี่มุกรอซื้อโปรวันเกิดน้องยิววันที่ห้านี้ค่ะ ได้เลยสวัสดีครับพุทธภา
บ้า เราไหว้พร้อมกันเลยนะป๊าป๊า
ไอ้ป้า
สามคน
ใช่วิดีโอ
ไปเลยไหมว่าจะไปแพ็คของ
ไม่ได้ใต้ดู
มาเรงมาตรงนี้เดี๋ยวกันได้
รีบมาเร็ว
ไม่เอาสามคน ไหว้พ่อไหว้ทุกคนเลยนะ พ่ออันขาวลุงเต็มมา
หืม
จ้า ก่อน ลิลลี่ ให้ตังค์ทอนจ่ายห้าพัน อ่าเออแกได้น้องเออน้องอยาก
แม่แม่ผมอยู่นี่นะ
โอเคบัตรไปก่อนเดี๋ยวบัตรได้ทีตอนแม่
เอาไว้แม่บ้างไป
ไว้ตามคุณลุงอายุเป็นแล้วเออ
โอเคไม่เท่าเลย ได้ตังค์ตับทุนเลยวันนี้ว้าย
อีติ้วอะ
เอาหมดเลยเหรอ
น้อง
ลูกไก่รอเวลานี้ว่า
น้อง
เวลานี้
กดตาย
น้ำน้ำไม่ทำกันหรอกนะ
แกนได้แกนได้โว้ลุงไก่โว้ อยากเป็นคุณลุงอายุกันไหม
โอ้
ร่ำรวยร่ำรวย
หน่วยก็ได้รับรองเผื่อนี้ในต้อง
เออ
เราตั้งปีมาที่
จุดจินมันอะแล้วนะ
ไม่เต้าไม่เต้า
เอานี่ลิลลี่อ่ะ
โอ้เมย์เป็นผู้สูงอายุเลย
ตามคิวตามคิว
ให้แม่มีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าไข้อยู่กับพวกเรานาน
เสื้อผ้าได้เยอะ
เอออยู่ที่อยู่ที่มีความสุขมากๆนะคะสาธุเจนมีความสุขมากๆอยู่มีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ
ๆของไม่เต้าพิเศษหน่อยของไม่เต้าพิเศษหน่อย
มาอยู่นี่นะมาอยู่นี่
เขาเปิดที่เปิดเส้น
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ขอบคุณค่ะเจน
เปิดเปิดที่เปิดเส้นเป็นหนังลักเผื่อแต่มันไม่ได้หนัง
ไปก่อนจ้า
พี่เอก็ชวนไปเป็นพวกวุฒิไปไป อ่ะที่เปิดเส้นเอาบอกว่าที่เปิดเส้น น้องมายิ้ม ทำรถได้ก่อน ไม่เร็ว พี่เกดไม่ต้องไหว้แต่ได้เร็ว ว่า ว่าเราไปไหว้พี่เกดโตว่าถึงเกดได้จับเลย
ไปเราไปแพ็คของกันต่อ ไปทำงานต่อ อีเวนต์เยอะแต่ละวัน ฮะ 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 ทำอะไร ฮะ ทำอะไรกัน อืม มีลูกสาว ลูกสาวป๊าป๊ามานั่งดู มานั่งอ้วมดูตรงนี้ ไหนแพ็คของยังไงแพ็คของกับป๊าป๊ายังไง จีนฟังป๊า เราต้องทำเป็นทุกอย่างเข้าใจไหมลูกอ๋อ ไม่ฟังอ่ะ เราต้องทำงานเป็นทุกอย่างเข้าใจไหมอ๋อ ก่อนที่เราเป็นจะเป็นเจ้าของบริษัทได้เราต้องทำเป็นทุกหน้าที่เออ ขอบคุณค่ะ เราต้องทำให้ อ่ะ เราต้องรู้ว่าโหมดเข้าใจไหมอ๋อเราจะได้สอนลูกน้องได้โอเค โอเคโอเค อืม นางสงกรานต์ตัวน้อย ทำไมประมาณน่ารักขนาดนี้ อยู่จริงงามแท้ๆใช่ไหม นี่แม่หญิงกาลเกตหรือเปล่าแขวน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 ไอ้ไข่ด้วยนะ จะยังไงสวัสดีสงกรานต์ค่ะดูแม่บังคับมัดผมเลยแล้ว ถอดไหมลูกให้ป้าถอดได้ไหม ให้ป้าถอดได้ไหม นี่อะไร สบู่ใครเนี่ย สบู่ชื่อว่า สบู่ยูจิน
เดี๋ยวเบอร์
โอ้ เกี่ยวเพชรแบบนี้
เนี่ยเราไม่ต้องเล่นสงกรานต์ที่ไหนแล้ว
เล่นหนังคนนี้เราเดี๋ยวเจอเลย
ทุกปีเลยนะสงกรานต์เนี่ยฝนชอบตกหนัก
เพี้ยนเนี่ย
ไม่แต่รอบรอบนี้มันกลางวันมันไม่ตกนะ
อืมมาตกตอนนี้
ตอนเนี้ย
อ๋อ จึงตัดสบาย
เออได้หายโดนนักตีคนเด้อ
เออนะสบายกว่าเดิมนะ
เออมันมีลมไง ไม่น่านะ
อืมนั่งหรอกโอเคนั่งกับป๊าตรงนี้เก่งมาก
ใส่บัววัดชาตินะทูม
เปียกจ้า
เปียกจ้า
น้องเอาอะไรน้องเอาอะไรคะ
เออนั่งกับอ่ะเอาด้วย จับไปเลย
น้องเอาอะไร
เอาลังมาเลยจ้า
เอาเอานี่ ได้นะนะผีนักกันนะ
ไหนทาง
พี่ดีแบ็กเสร็จส่งมาผม
อยากน้ำอ่ะสั่งน้ำได้ไหม
ทางนะ เลี้ยงเอง
มันมีแต่พูดเหรอไม่มีมันไม่มีพูดอ่ะเธอ
เหมือนคุณพ่อมากเลยน่ารักมากขอบคุณครับ
เออ พี่มีพูด
ภูเก็ตไม่ตกเลยโคตรจะร้อนมากอันนี้ทุ่งสงมืดฝนแล้วนะครับ บ้านใครฝนตกบ้าง เดี๋ยวฟอกสบู่จริงๆให้ดูกลางฝนเดี๋ยวเฮ้ยเราต้องทำคลิปแบบว่า
เรียวๆอ่ะ
ฉีดน้ำนะ
อืม
แบบฟ้าแลบอ่ะ
ว้าย
คุ้มกับฟ้าผ่าตายเลย
เออน้องวะเลย
อยู่ไว้บายก็บายอยู่แล้วคืนนี้เลยคอนเสิร์ตไปหาใจเลย อืม
คอนเสิร์ตไปเลยเหรอ
ใช่น้องอยากช่วยแพ็คใช่ น้องน่ารัก ลูกสาวน่ารัก เอ้า
ใส่โมแคป
ปิดนะ
ครับ
ปิดหน้าป๊าป๊าทำไมอ่ะ
ใส่เลยหนอ
เหมือนคุณพ่อมากเลยนะขอบคุณครับ ร้อนมากค่ะใช่ เมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตขนอมคือแบบร้อนอบอ้าวแบบเหงื่อแตก
เหงื่อแตะบางเลย
เอฟน้องยูจินครับไม่ได้ขายยูจิน ขายสบู่ ขายสบู่ยูจินแต่ว่าไม่ได้ขายยูจินขายสบู่ยูจิน ได้
มีเยอะ
ไม่ยุบเลยนะออเดอร์นะแพ็คไปตั้งนาน เอ้า เขาไม่หยิบมาไล่เองเลยเหรอลูก
โอเคอะไรเองเลย
อะไรนะทักทายเหรอทักทายชาวบ้านเหรอ โอ้โหเอามาเก็บไว้ที่เดิมเก่งมาก เก่งมาก ปล่อยให้ป้า ขอบคุณค่ะ สวย ไม่ต้องไม่ต้อง ดู ความชนของนาง ฮะ หืมในคันนู้นอยู่เลย คันหน่อย จ้ายังจ้ายังไงจ้ายังไง จ้าบ้ายังไงจ้าไม่ใช่แบบนั้น <laughs> เขาจะแบบแบบจ้าแบบนี้จ้า จ้าอะไรแบบนั้น
อันนั้นเลือดแต่ตัว สามคนเลยสามคนเลย
สามมันก็เอาสามคน
หมดไปแล้วหนึ่งลัง อืม
ไปทำร่างก่อน
เคยทำรังไหมได้ไหมนะ